สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำตะโก้มันม่วงมะพร้าวอ่อน วิธีทำไม่ยาก รับรองรสชาติอร่อยถูกใจ เริ่มทำเลยครับ เริ่มจากการผสมแป้งนะครับ ให้เราเตรียมกระมังมา ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป ห้า ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้าที่แจ็คเลือกใช้ในวันนี้ก็คือแป้งข้าวเจ้าหมีคู่ดาว เนื้อละเอียดใช้ง่าย ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง สาม ช้อนโต๊ะ แป้งมันสำปะหลังที่แจ็คใช้ในวันนี้ก็แป้งมันสำปะหลังหมีคู่ดาวนะครับ เป็นเกรดส่งออก และน้ำตาลทราย สาม ช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา มันม่วงนึ่งบดละเอียด สองร้อย กรัม น้ำหนักหลังนึ่ง น้ำตาลปี๊บ สี่ ช้อนโต๊ะ และสุดท้ายครับ น้ำมะพร้าว ห้าร้อย มิลลิลิตร ค่อยๆเทลงไปแล้วก็บี้นะครับ ค่อยๆเท ค่อยๆบี้ ขั้นตอนนี้ใครจะใช้น้ำเปล่าก็ได้ ถ้าไม่มีน้ำมะพร้าวนะครับ แต่ว่าสูตรที่ทำในวันนี้ก็คือใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน เพราะฉะนั้นเราจะมีน้ำมะพร้าวครับ พอเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะครับ นำไปกวนบนกระทะได้เลย ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลาง แล้วก็กวนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าตัวตะโก้จะได้ที่ ตอนนี้ตัวตะโก้ของเราได้ที่แล้วนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ให้เราปิดแก๊สได้เลยครับ แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวหั่นเต๋าลงไป หนึ่งร้อย กรัม ตามด้วยมันม่วงหั่นเต๋านึ่งสุก หนึ่งร้อย กรัม คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ กลิ่นหอมมากนะครับ พอคนคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว ให้เราตักใส่ถ้วย วันนี้จะใช้เป็นถ้วยเล็กๆแบบนี้นะครับ ขนาดสามออน ถ้วยเล็กๆแบบนี้เลย ให้เราตักใส่เข้าไปไม่ต้องเต็มนะครับ เหลือพื้นที่ไว้ให้หน้ากะทิด้วย นี่ครับ ตักใส่จนหมดเลยนะครับ พอตักขนมเสร็จให้เราตั้งกระทะ อย่าเพิ่งจุดไฟนะครับ ใส่กะทิกล่องลงไป ห้าร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำตาลทราย สาม ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา แป้งข้าวเจ้า สาม ช้อนโต๊ะ คนให้แป้งละลายก่อนครับ พอแป้งละลายดีแล้วให้เราจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง พอเรากวนในไฟกลางจนได้ที่แล้วเนี่ย ลักษณะของกะทิจะหนืดๆข้นๆนะครับ เป็นแบบนี้เลย นี่ ให้เราปิดแก๊สได้เลยครับ แล้วก็ตักใส่ถ้วย ตักใส่ให้หมดทุกถ้วยเลยนะครับ พอตักหน้ากะทิเสร็จให้เราแต่งหน้าด้วยมันม่วงหั่นเต๋านึ่งสุกนะครับ พอเสร็จหมดแล้วก็มาชิมกันดู นี่ครับ อือหือกลิ่นหอมนะครับเนี่ย ดูเนื้อ ไปครับ อือหือ รสชาติหวานมันอร่อยครับ ลงตัวมากๆ กลิ่นก็หอม สูตรนี้โอเคเลย ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ